สองดอก ผสมไข่ห่าน ไข่ห่านจริงๆเบ้อเร่อเลย เออ จะอยู่ตามซอก แบบหลบหลบซ่อนซ่อน ซ่อนซ่อนดอก หลบหลบซ่อนซ่อน ทั้งเหลือง ทั้งขาว สองดอกสามดอก เบิ่งความใหญ่ ใหญ่มากดอกเนี่ย นี่ก็งาม จะดอกงามๆใหญ่ๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอก เจออีกแล้วหมู่หนึ่ง เฮ้ย ตะมุตะมิ อันนี้เขียด ไป แต่งามว่า เรียงกันอยู่บนเขาเลยอ่ะ เฮ้ย ดูขา ดูขานาง ดูขาดูขานาง ดอกนางสวยมาก ข้างบนเหลืองๆอยู่มุดอยู่สองดอก ใหญ่มากดอกนี้ นั่งเฝ้าไปเนี่ย กลัวดอกใหญ่หาย นั่งพักแล้วนั่งเฝ้าอ่ะ โอ้ยเก็บม้วนหลาย อยู่กลางทางดอกเบ้อเร่อไม่มีคนเห็นไหม ถังใหญ่ๆเต็มถังอ่ะนู่นอีกใช่ไหมนู่นน่ะ ปาดนู่นสองถุงสามถุงหมานค่ะ อุ้ยมีดอกแฮะสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยได้เห็ดลมด้วย คนคนนี้ก็เต็มตะกร้าคน ปีนดอยไม่ไหวคนปีนดอยเขาเก็บอุ้ยมีแต่เต็มถังลงมา ดอกงาม เอาเอาเอา กิ่งคอลเคล็ก